ณรงค์พลมอเตอร์ ซ่อมมอไซค์สวัสดี ครับ รถ scoopy i นี่เป็นตัว2เนาะ ลูกค้าถามว่าเปลี่ยนแกนขาตั้งคู่นานไหม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่านานหรือไม่นาน รถตระกูล Honda ที่เป็น รถ สายพาน ไม่ใช่เฉพาะ Honda นะทุกยี่ห้อเลยดีกว่าที่เป็นรถสายพาน เปลี่ยนแกนขาตั้งคู่ทีไม่ต้องพูดถึง แต่ ผมว่า Honda มันเปลี่ยนง่ายกว่า Yamaha นะ เนี่ยครับผมถอดสปริงออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านานหรือไม่นาน ขั้นแรกเลยผมใช้ หินเจียเนาะ ลูกหมูอะ ตัดเลย คือเขาทำมาเองแล้วเขาเอาค้อนตีอยู่แล้วตีแล้วมันไม่ออกมีรอยตีอยู่ เขาทำมาเองก็เลยเดี๋ยว ผมใช้ ลูกหมูตัดเลย เพราะถ้าไม่ตัดมัน ไม่น่าจะออกได้อะ หรือเพื่อนๆใช้วิธีอื่นกันก็ลอง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ผมใช้วิธี ตัดสองหัวเลย นี่การตัดอะ ไม่ ไอตัวลูกหมูเนี่ยมันไม่สามารถใส่การ์ดได้นะ มันไม่มีอุปกรณ์ safety เลยนะครับเนี่ย ถ้ามันมีมันก็ทำงานไม่ได้เพราะไอตัวอุปกรณ์ safety อ่ะ มันก็จะไป ติดกับชิ้นงาน ทีนี้ถ้า ใครที่เข้ามารับชมแล้วไม่ใช่ช่างอ่ะ ไม่มีทักษะในการใช้เครื่องมือพวกนี้ ผมแนะนำให้ไปจ้างร้านทำนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยครับ สำหรับหินเจียเนี่ย สำหรับลูกหมูเนี่ย ถ้าปกติมีกาดมันอันตรายอยู่แล้ว ถ้าไม่มีกาดยิงแล้วเลย เดี๋ยวผมเอาเชือก โยงขาตั้งคู่ไว้ก่อน ให้ขาตั้งคู่มันขึ้นบนๆหน่อย จะได้ทำงานสะดวก ถ้า ใครทำเองได้แล้วมีทักษะก็ทำได้ครับแต่ใครไม่มีทักษะนี่ ผมแนะนำให้ไปจ้างช่างทำจะ คุ้มค่ากว่านะครับ เพราะว่า มัน ที่บอกครับอันตรายพอสมควรเลย โอเคครับ หนึ่งข้าง ขาดเรียบร้อย บางมุมผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะว่ามันขาดหรือไม่ขาด เดี๋ยวผมเอากระจกส่องดูก่อน จะได้รู้ว่ามันขาดแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวเรา มันขาดแล้วเดี๋ยวเราไปอีกข้างกันเลย ข้างนี้ก็เหมือนกับข้างที่เราตัดสักครู่นี้ครับ เหมือนกันเลย แต่ ต้องถอดน็อต ล็อกแกนขาตั้งออกก่อน ใจเย็นๆนะครับ ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเรียบร้อยครับ เมื่อขาตั้งคู่มันหลุดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้อง เอาแกนขาตั้งคู่ออกมาด้วย ต้องใช้ประแจขันน็อต ล็อกแกนขาตั้งคู่เบอร์10นะครับ ขันเพื่อจะเอาแกนขาตั้งคู่ออกมา อีกฝั่งหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป เอาแกนขาตั้งคู่ออกจากขาตั้งคู่กัน เวลาเอาแกนขาตั้งคู่ออกจากขาตั้งคู่ ผมใช้วิธี ผ่าแกนนะครับจริงๆมันมีหลายวิธีครับแล้วแต่ ใครถนัดวิธีไหน อาจจะไปเผาแก๊สก็ได้ครับแก๊สเผาให้มันร้อน พอมันร้อนมันจะขยับมันจะออก หรือ บางคนอาจจะเอาแท่นไฮดรอลิกอัดออกหรืออะไรก็ได้ครับ แต่ผมว่าวิธีที่ผมทำมาหลายวิธีแล้ว ผมว่าวิธีนี้เร็วสุดวิธีนี้ดูดีสุดเลย ผมก็ใช้วิธีการผ่าครับ ผ่าแล้วก็ตีออกแล้วเดี๋ยวก็เชื่อมปิด แค่นั้นเองจบครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า ผ่าแล้วจะเอาออกได้ไหม เรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวเราก็ เชื่อมปิดหน่อย อย่าเชื่อมเยอะนะครับอย่าแต้มแรงนะครับแต้มแรงเดี๋ยวงานเข้านะครับ เอาแค่ แต้มพอนะครับ เดี๋ยวต้องผ่าอีกรอบนะเอาไม่ออกอะ เหล็กมันไม่ได้หนามากนะครับ ประมาณสัก น่าจะไม่เกิน2 มิลนะครับ ถ้าเราไปลากหรือเราไป แต้มแรงนี่ทะลุไปข้างล่างนี่งานเข้าเลยครับ ผ่าอีกรอบอยู่ดีครับ เอาแค่ พอติดพอแล้วครับ ผมลืมบอกไปผมเอาสลักเก่าอะใส่คาไว้ด้วยนะครับ กัน ขี้เชื่อมทะลุไปข้างล่างครับ พอผมใส่คาไว้แล้วเดี๋ยวผมเชื่อมเสร็จผมก็ต่อออก พอเราต่อออกแล้วอะ ถ้าเกิดเราไม่เอาคาไว้อะมันขี้เชื่อมลงไปล่างมันเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวไอ้ของใหม่ครับมันจะใส่เข้าไปไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะว้าวุ่นกันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวลองตอกใส่ดูก่อนว่าได้หรือเปล่า ของเก่าของเก่าใส่ได้แต่ของใหม่ต้องใส่ได้ เนี่ย ของเก่าใส่ได้ของใหม่ต้องใส่ได้แต่ว่าเดี๋ยว เราไป อัดจระบีกันสักหน่อยก็ดีครับ ก่อนจะใส่ สำคัญอยู่เหมือนกันครับจระบีเนี่ย ไม่ใส่ไปเดี๋ยวคราวต่อไปถอดไม่ออกอีก <coughs> ก็ จบแล้วล่ะครับ ประกอบแกนขาตั้งคู่ ใส่แหวนล็อกใส่กิ๊บล็อกใส่สปริงขาตั้ง ก็ เป็นอันว่าจบข่าวครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การเปลี่ยนแกนขาตั้งคู่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดี ครับ